มามาพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อใครยังบ่กินข้าวมากินนำกันเด้อ Subscribe Come with me Studio Action ทางมาร้านหมูกระทะจัมโบ้เลยโค้งทางเข้าวิทยาลัยพาณิชยการเพชรบุรีเลยมานิดเดียวนะครับถ้าท่านมาจากตัวเมืองเพชรบุรีนะฮะให้สังเกตทางซ้ายมือนะครับถ้าท่านมาจากบางตะบูนบ้านแหลมวัดเขาตะเขาให้ท่านสังเกตทางขวามือหลังจากที่เลยโค้งวัดขุนตามานะฮะร้านอยู่ติดถนนหาไม่ยากครับมานะครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคำวินมีพากินวันนี้เราอยู่ที่ร้านหมูกระทะเปิดใหม่นะครับจังหวัดเพชรบุรีเป็นร้านหมูกระทะที่เปิดใหม่ชื่อร้าน จัมโบ้หมูกระทะฮะ อยู่ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นเลย นะวันนี้ผมจะมาท้าชิมว่ารสชาติน้ำจิ้ม แล้ว น้ำซุปจะเป็นยังไงบ้าง เราติดตามรับชมกันเลยครับตอนนี้ผมได้สั่งไปแล้วเป็นชุดละ200นะครับมีหลายชุดมากเลยนะครับ
มีตั้งแต่ชุดนอนชุดวันเกิดไม่ใช่
มีตั้งแต่ชุดอิ่ม150 บาทนะครับชุดอิ่มคุ้ม200ชุดอิ่มจุกๆ350แล้วถ้าเรามาแบบว่าหลายคนหน่อยเพื่อนๆเยอะๆหรือว่ามาเป็นครอบครัวเราก็สั่งเป็นชุดจัมโบ้เลยครับ450เท่านั้นเองครับ โอ้โหตอนนี้เป็นบรรยากาศที่แบบว่าน่ากินหมูกระทะที่สุดแล้วช่วงนี้ แต่ว่าเราก็ต้องมีแมสมีอะไรนะฮะทุกคน
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดสักครู่แล้วเราก็จะเริ่มย่างกันเลยครับได้แล้วครับอันนี้คือน้ำจิ้มนี่นะ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
เดี๋ยวผมจะเริ่มใส่หมูย่างเข้าไปนี่ทุกคน นี่ ดูนะครับขนาดนะครับ นี่เป็นชุดเล็กนะชุดแค่200นะทุกคนมีชุดใหญ่กว่านี้นะชุดใหญ่ก็แค่450นะ ดู จานใหญ่มากโอ้โหดูดิ มีอะไรบ้างมีครบทุกอย่างเลยมีตับมีกุ้งมีปูมีปูอัดมีหมึก มีหมูสามชั้น หมูสามชั้นสไลด์นะฮะมีเนื้อหมู โอ้โหแล้วก็มีอะไร หมึกดอง มีเต้าหู้ไข่ ครบเลยครับ เลยครับทุกคนเห็นไหมฮะมีช้างด้วยผมเห็นมันมีงา <laughs> โอเค ไปเริ่มย่างกันเลยครับทุกคน ที่หมูสามชั้นนี่เขาก็ใส่เนยให้ด้วยนะมีเนยด้วยนะทุกคน นี่ ตอนนี้ผมเริ่มจากย่างหมูสามชั้นก่อน นี่นะทุกคน ทาให้ทั่วเลยนี่ วันนี้มาคนเดียวเหมือนเดิม ตามวิถีคนโสดนี่ มีกุ้งด้วยทุกคนโอ้โห ปูอัด ทีนี้เราก็จะไปใส่ผักกันนะทุกคน ผักก็มีครบทุกอย่างเท่าที่ร้านหมูกระทะจะมีนะเห็ดเข็มทองข้าวโพดอ่อนแครอทหั่นฝอย วุ้นเส้นไข่ไก่ผักบุ้ง ผักกาดขาวโอ้โหมีครบทุกอย่างเลยครับผม นี่ สายผักก็ถูกใจเลย สำหรับคนที่เป็นสายผักก็มากินได้ที่ร้านนี้
Don't stop. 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 Don't.
ทางร้านนี้ถ้วยเป็นไงบ้างถ้วยน่ารัก แล้วก็ถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือการชิมนั่นเองนะครับ เราจะเริ่มชิมกันเลย ผมจะเริ่มจากหมู3ชั้นก่อน นี่เราก็ย่างไว้ได้ที่แล้ว โอ้ยเกือบไหม้เนาะ มีพริกกระเทียมให้ด้วยนะครับทุกคนดู นี่เราจะใส่ไปในน้ำจิ้ม ชิมน้ำจิ้มก่อน แซ่บอยู่นะทุกคน ชิมเลยครับผม ลงมาพักก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้สักสิบ ทุกคนดู เน้นๆเลยครับคำใหญ่ๆนี่ทุกคน ไปเลย แซ่บ เข้ากันเข้ากันทุกคน
เข้ากันเข้ากัน
เยี่ยมเลย น้ำจิ้มเด็ดมาก ขอบอกเลยสายที่ชอบน้ำจิ้มแซ่บๆนะมาร้านนี้เลยทุกคน จัมโบ้หมูกะทะ ร้านเปิดใหม่เพชรบุรีนะเด็ด ขอท้าให้ทุกคนได้มาชิม จัมโบ้หมูกะทะ สุดยอด คำต่อไปเลย นี่ เกรียมๆ นี่ทุกคน ยอด ครับอย่าบอกใครนะ ชิมน้ำซุปหน่อย น้ำซุปก็เด็ด เข้ากันเข้ากัน
เข้ากันเข้ากัน
อืม
ตลอดเวลา เหมือนเธอรออะไร
อร่อย
บางอย่าง แต่ก็ยอม ว่าฉันก็อยากชนะใจ อยู่กับเธอ ไม่ต้องกลัวไม่มี อะไร อยู่กับฉัน แค่เพียงกายแต่ไร้
ย่างละ ผมเริ่มย่างหมูละหมูสไลด์ โอ้โห ไม่ผิดหวัง มากันมากินกันทุกคน เนี่ยเขามีน้ำซุปส่วนตัวให้ด้วยนะทุกคน เวลาน้ำซุปแห้งเนี่ยเราไม่ต้องเรียกเด็กเสิร์ฟเนี่ยเขามีให้หนึ่งเหยือกเต็มๆสุดยอด
ทุกคนครับที่ร้านนี้มีขนมหวานด้วยนะครับอะไรบ้าง แม่เฉาก๊วยครับทุกคน อันนี้คือมะพร้าว ทั้งหมดนี่คือฟรีเลยนะ ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มเลยไม่ว่าจะสั่งชุดไหนก็แล้วแต่
Run. เนี่ยทุกคนร้านนี้นะครับมีขนมหวานแจกด้วย คือไม่ว่าคุณเป็นลูกค้าเข้ามาในร้านนี้นะ สั่งชุดไหนก็แล้วแต่มีขนมหวานให้ด้วยไม่เสียตังค์เขาไม่คิดตังค์เพิ่ม เนี่ยผมไปตักมาแล้วขนมหวาน นี่ทุกคน นะ กินหมูกระทะเสร็จแล้วยังไม่อิ่ม เติมขนมหวานได้ ไม่อั้นเบิ้ลได้ด้วย นี่ คุ้มจริงร้านนี้ทุกคน มาเลยโปรโมชั่นช่วงนี้ร้านเปิดใหม่นะ โอ้โห นี่ไม่ใช่ร้านหมูกระทะบุฟเฟ่นะขายเป็นชุดนะแต่มีขนมหวานให้ย้ำทุกคนมีขนมหวานให้กินฟรีเลย นี่ เปิดมาแค่2 เดือนเอง ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะ มากินกันได้เลยทุกคนแซ่บ น้ำจิ้มเด็ดมาก แล้วเจ้าของร้านบริการดีมาก ดูแลดี กินไม่หมดห่อกลับยังได้ มีเอายากันยุงอะไรมาให้โอ้โหน้ำจิ้มไม่อั้น เต็มที่เลยร้านนี้ ผมขอท้าให้ทุกคนมาชิม ร้านนี้เด็ดจริง เพชรบุรี อยู่ใกล้ๆโค้งโรงเรียนไทยพาณิชย์ เลยโค้งโรงเรียนไทยพาณิชย์มานิดเดียวเจอเลย อยู่ทางด้านซ้ายมือ มาจากตัวเมือง ขอตัวไปกินก่อนทุกคน บาย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่ง แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่แม้สักเสี้ยววินาทีเดียว สำหรับวันนี้ข้าวมิตรมีพากินต้องขอลาไปก่อนทุกคน ขออนุญาตไปกินส่วนที่เหลือก่อน เดี๋ยวหมูไหม้ ต้องรีบกินมาคนเดียวด้วยไม่มีใครช่วยกินทุกคน ลาก่อน แล้วพบกันคลิปต่อไปจะไปกินหมูกระทะร้านไหนอีกรอติดตามรับชมกันได้ที่ข่าวมิตรมีพากิน บ๊ายบาย
じゃ、バイバイ。